สวัสดีครับ น้องๆนักเรียนชั้นป .4 สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในบทเรียนใหม่ นั่นก็คือ Chapter 4 บทที่ 4 ในเรื่องของ Division ซึ่งหมายถึงการหาร ประเด็นที่เราจะศึกษาเรียนรู้ก็คือ Division by two digit divisors ก็คือการหารด้วยตัวหาร divisors ที่มีเลข 2 ตัว two digit ประเด็นที่ 1 ก็คือ dividing by multiples of 10 ซึ่งหมายถึงการหารด้วยจำนวนที่เป็นผลคูณของ 10 ยกตัวอย่าง 286 หาร 40 สังเกตไหมครับว่า 40 เนี้ยเป็นผลคูณของ 10 หมายความว่าเอา 10 มาคูณ 4 และ 40 นี้ก็หารด้วย 10 ลงตัว หารด้วย 10 จะเท่ากับ 4 นั่นเอง เอาละ 286 หาร 40 ได้เท่าไหร่ ในการตั้งหารนั้นนะครับ เครื่องหมายที่เราจำเป็นต้องเขียนก็คือเครื่องหมายนี้ ทุกๆ ครั้งที่เราจะทำการหารใช่ไหมครับ เราก็เขียนเครื่องหมายนี้ลงไป เสร็จแล้วตัวตั้งก็คือ 286 เราจะเขียนเข้าไปภายใต้เครื่องหมายดังกล่าวนั้น หลังจากนั้นตัวหารก็คือ 40 เราจะเขียนไว้ที่ข้างหน้าเครื่องหมายนะครับ เอาละเมื่อเราเขียนตัวตั้งและตัวหารเสร็จแล้วเราก็เริ่มดำเนินการหารเลย 40 หารกับ 2 ได้ไหมครับ ไม่ได้ก็ข้ามไป 40 หาร 28 ได้ไหมครับ ก็ยังไม่ได้ ก็ข้ามไป และในที่สุดแล้ว เอา 40 ไปหาร 286 ได้ไหมเอ่ย ได้ มันได้ 7 ครั้งนะครับ 40 คูณด้วย 7 เท่ากับ 280 เราก็นำ 280 นี้มาเขียนลงไป โดยให้แต่ละหลักนั้นอยู่ตรงกัน นั่นก็คือหลักหน่วย หลักสิบและหลักร้อยนะ เมื่อตรงกันทั้ง 3 หลักนี้แล้ว เราก็นำ2จำนวนนี้มาลบกันนะครับ ก็ทำการลบไปเลยครับ 6 ลบ 0 ก็เท่ากับ 6 นะ 28 ลบกับ 28 ก็เท่ากับ 0 เราก็ไม่ต้องเติมอะไรลงไปตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะได้เศษ 6 ดังนั้น so 286 หารด้วย 40 จึงเท่ากับ 7 เห็นไหมครับ 7 R นะแปลว่า remainder หรือเศษ remainder ก็คือตัวที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ เศษเท่าไหร่ลูก ก็คือเศษ6 6 เห็นไหม7 R 6 7 R 6 หมายถึง 7 เศษ 6 นั่นเอง ทีนี้จากคำตอบตรงนี้เราจะทราบได้อย่างไรว่าคำตอบนี้มันถูกต้อง เราก็ต้องทำการ checking the answer ก็คือการตรวจสอบคำตอบ วิธีการตรวจสอบก็คือเอา 7 ที่เป็นผลลัพธ์เนี่ยนะครับ คูณด้วย 40 ซึ่งเป็นตัวหาร แล้วก็บวกกับ 6 ซึ่งเป็นเศษที่เหลืออยู่คำตอบมันได้ 286 เป๊ะเลย เมื่อได้ 286 นี้ มันก็ตรงกับตัวตั้งที่โจทย์ให้มา เพราะฉะนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่า therefore ดังนั้น the answer is correct คำตอบนี้ถูกต้องนะครับ ต่อไปในประเด็นที่ 2 นั่นก็คือ dividing by two digit divisors ซึ่งหมายความว่าการหาร dividing ด้วยตัวหารที่มีเลข 2 ตัว by two digit divisors ตัวอย่าง ตัวตั้งคือ 13,500 หารด้วย 54 54 นี้เป็นตัวเลขที่มี 2 ตัวดังที่คำอธิบายเขาระบุใช่ไหมครับ เท่ากับเท่าใดครับ เราก็ดำเนินการตั้งหารเลย อย่าลืมว่าใส่เครื่องหมายนี้ลงไปก่อนใช่ไหม เสร็จแล้วก็ใส่ตัวตั้งลงไปภายในเครื่องหมายดังกล่าว แล้วก็ตัวหารอยู่ข้างหน้าเครื่องหมายแล้วก็ดำเนินการหารเลยนะครับ 54 หาร 1 ไม่ได้ใช่ไหม หารด้วย 13 ได้ไหม ก็ไม่ได้ 54 หาร 135 ได้ไหม ปรากฏว่าได้ มันได้ 2 ครั้งนะครับ 54 คูณ 2 เท่ากับ 108 เราก็เอา 108 มาใส่ไว้ตรงนี้ โดยให้ 108 นี้ตรงกับ 135 เป๊ะเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการลบเลย 5 ลบ 8 ได้ไหม ก็ไม่ได้ เราก็ต้องไปยืม 3 มา 3 ก็เหลือ 2 5 ก็เป็น 15 นะ ทีนี้ 15 ลบกับ 8 ได้หรือยัง ได้แล้วใช่ไหม ได้เท่ากับ 7 เราก็ใส่ 7 ไป 2 ลบ 0 เท่ากับ 2 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 เราก็ไม่ต้องใส่อะไรลงไป มันเท่ากับ 27 ใช่ไหมครับ ทีนี้การหารมันยังไม่สิ้นสุด มันยังเหลือตัวเลข 0 อีกตั้ง 2 ตัวเนี่ย เราก็ไปต่อเลยครับ 27 แล้วดึง 0 ลงมา จาก 27 ก็กลายเป็น 270 นะ ทีนี้ 54 หาร 270 ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับ 5 แล้วก็ใส่ 5 ลงไปข้างบนนี้นะครับ เสร็จแล้ว 54 คูณ 5 ก็เท่ากับ 270 เป๊ะเลยใช่ไหม เราก็นำ 270 นี้มาลบกัน ก็ได้เท่ากับ 0 นะ ซึ่งไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่มันยังไม่จบใช่ไหมครับ มันยังเหลือ 0 อีก 1 ตัว เราก็ชัก 0 ลงมา เขียน 0 ลงไปตรงนี้ 54 หารกับ 0 ก็ได้เท่ากับ 0 ก็ใส่ 0 ข้างบน แล้วก็ใส่ 0 ตรงนี้ด้วยให้ตรงกับเลข 0 ซึ่งเขียนอยู่นะ 0 ลบ 0 ก็เท่ากับ 0 โอเค ถ้าในที่สุดแล้วการทำโจทย์ของเราได้ 0 แบบนี้ก็แสดงว่าไม่มีเศษเหลืออยู่ เราก็นำคำตอบข้างบนไปตอบเป็นคำตอบได้เลย นั่นก็คือ so ดังนั้น 13,500 หารด้วย 54 จึงเท่ากับ 250 แบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ามันถูกล่ะ ก็ด้วยการ checking the answer ก็คือการตรวจสอบคำตอบ ง่ายๆเลยเราก็นำ 250 นะครับ ก็คือคำตอบของข้อนี้เนี่ย คูณด้วย 54 ก็คือตัวหาร มันก็จะเท่ากับ 13,500 พอดีเป๊ะเลย เพราะฉะนั้น therefore ดังนั้น the answer is correct คำตอบนี้จึงถูกต้อง เอาล่ะสำหรับบทเรียนของเราในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ